หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนาน ในที่สุดลุงบันก็ทำกันพลาตัวนี้ออกมาขายสักทีครับ รีวิว Union Flag Custom ทู GN Flag ครับ มันคือ Union Flag ตัวดีตัวเดิมของพี่ฝีมือล้วนๆแมนของเรานี่แหละครับ ที่หลังจากต้องเสียดาริลและฮาวเวิร์ดลูกน้องทีมไล่ล่ากันดั้มไปให้กับกันดั้มทีมทรินิตี้พี่แกก็สาบานกับตัวเองครับว่าจะกวาดล้างกันดั้มไปให้หมดด้วยหุ่น Flag ที่ตัวเองภาคภูมิใจให้ได้จนสุดท้ายก็ออกมาเป็นหุ่น GN Flag ในที่สุดครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้ไปขับกันดั้มแล้วซะด้วยนะแหม่กลืนเลือดจนหมดตัวแล้วมั้งครับแบบนี้ และนี่ก็คืออาวุธและ part เสริมต่างๆครับ จากข้อมูลแล้วได้ระบุว่า GN Flag ถูกพัฒนาขึ้นจากการ Reverse Engineer แขนและดาบของกันดั้มโดรนไอควบคู่กับเตา GN เทียมของ Jinx ควบคู่ไปพร้อมๆกันครับ แต่เนื่องจากเวลาในการพัฒนานั้นมีน้อย และเพื่อความต้องการของตัวนักบินเอง หลังจากที่วิจัยเสร็จจึงได้นำอุปกรณ์ของกันดั้มโดรนไอที่วิจัยนี่แหละครับมายัดเข้ากับ Flag ดื้อๆทั้งแบบนั้นเลยทำให้ GN Flag นั้นจะมีทั้งอาวุธแบบเก่า และอาวุธพลังเตา GN ครับซึ่งเอากันตรงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่หรอกครับแต่พี่ฝีมือล้วนๆแมนซะอย่างจะให้เอาไม้จิ้มฟันไปสู้กับกันดั้มเนี่ยผมว่ายังไงก็ทำได้ครับ เออผมโมนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม ส่วนในด้านจุดขยับนั้น ในตอนแรกผมก็คิดว่าลุงบันอาจจะเล่นง่าย ยอมพวกโอเวอร์ Flag มาเปลี่ยนสี แล้วก็เพิ่มเนื่นเพิ่มนี่มันนิดๆหน่อยๆทำเป็นพีบันไดแล้วแหละครับ แต่ก็นับถือใจลุงบันจริงๆครับ ที่ยอมลงทุนออกแบบจุดขยับใหม่ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นจุดนี้ที่ตาได้เรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นจุดเก็บมีดหรือว่าเก็บดาบนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเป็นโมของเก่าเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ แต่ในตอนนี้ก็เปิดออกมาใช้งานได้แล้วครับ แถมจุดขยับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงดีแล้วด้วย แล้วก็ต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าตามเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นโหมดเครื่องบินไม่ได้แล้วครับ เพราะเนื่องด้วยความที่มันไม่มีแผกปีกแล้ว มีแต่เตา GN อย่างเดียวแถมยังไม่เสถียรแล้วด้วย การจะแปลงร่างสักทีเนี่ยก็คงจะเหมือนกับการกดระเบิดตัวเองแน่ๆ แต่ในแง่กันพลานั้นเนื่องด้วยมัน based on มาจากพวก High Grade Union Flag หรือว่าพวก Over Flag ครับ ตัวกันพลาตัวนี้มันจึงยังแปลงร่างได้อยู่ แต่ถ้าไม่ได้ใส่ปืนแบบเดียวกับในอนิเมะเนี่ยผมบอกได้อย่างเดียวเลยครับว่าหน้าตามันโคตรตลกเลย โดยสรุปแล้วกันพลาตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยครับ ทั้งจุดขยับที่ออกแบบใหม่แถมทำออกมาได้แข็งแรงดีมากๆ แต่ก็อาจจะติดเรื่องราคาที่มันเป็นพีบันไดนี่แหละครับ ราคามันเลยออกจะแพงไปสักหน่อย แต่สำหรับผมที่ตั้งตารอมันมาแล้ว เรียกได้เลยครับว่ามันคุ้มจริงๆ